บลิงทั่วโลกใจเต้นรัว สี่สาว BLACKPINK เตรียมคัมแบ็กประกาศ World Tour 2025 วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 YG Entertainment ประกาศการกลับมาของสี่สาว BLACKPINK ประกอบด้วยจีซู เจนนี่ โรเซ และลิซ่า เกิร์ลกรุ๊ประดับโลกที่เตรียมกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาแบบครบวง ใน BLACKPINK 2025 World Tour หลังจากทั้งสี่สาวแยกย้ายกันไป เติบโตในเส้นทางของตนผ่านการทำกิจกรรมเดี่ยวในค่ายที่แต่ละคนตั้งขึ้นมา แบบที่เหล่าบลิงทั่วโลกไม่ทันได้ตั้งตัว แม้ก่อนหน้าจะมีคำบอกกล่าวจากยางยอนซอกผู้ก่อตั้งค่ายที่ปัจจุบันผันตัวมาเป็นโปรดิวเซอร์ ออกมาพูดถึง plan ค่ายในปี 2025 และหนึ่งในนั้นคือการคัมแบ็กของ BLACKPINK ก็ตาม การกลับมาของ BLACKPINK ถูกประกาศผ่านคลิปทีเซอร์ภาพบรรยากาศคอนเสิร์ต ทั้งสี่สาว BLACKPINK พร้อมด้วยบลิงนับหมื่น นับแสนคนแสงสีชมพูจากแท่งไฟโบกไปตามเสียงเพลง การปรากฏตัวของทั้งสี่สาวที่ได้ชื่อว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปในตำนาน พร้อมข้อความ 2025 World Tour ก็ทำเอาบลิงทั่วโลกใจเต้นรัวไปตามๆกันแม้ว่ารายละเอียดอื่นๆจะยังไม่ได้ถูกเปิดเผยก็ตาม BLACKPINK World Tour Born Pink คือทัวร์ครั้งล่าสุดของทั้งสี่สาว จีซู เจนนี่ โรเซ และลิซ่า ก่อนหมดสัญญาในปี 2023 ออกทัวร์ไปกว่า 34 เมืองใหญ่ 24 ประเทศทั่วโลก เริ่มต้นที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ต่อด้วยประเทศในแถบอเมริกาเหนือ ยุโรป เอเชีย ออสเตรเลีย และสหรัฐอเมริกาทั้งหมด 66 รอบ ซึ่งแต่ละรอบแต่ละเมืองที่ไปบัตรถูกจำหน่ายขายหมดทุกที่นั่ง การันตีความเป็นศิลปินระดับโลกของทั้งสี่สาว BLACKPINK ที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ ก่อนจะกลับมาจัดรอบ encore ปิดท้ายในอีกหลายประเทศหนึ่งในนั้นมีประเทศไทยบ้านเกิดของลิซ่าที่จัดขึ้นณราชมังคลากีฬาสถานและปิดจบตารางทัวร์ในกรุงโซล BLACKPINK เกาหลี BLACKPINK RR BLACKPINK อังกฤษ BLACKPINK มักเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดหรือ BLKPIIK เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้ ก่อตั้งโดย YG Entertainment ประกอบด้วยสมาชิกจำนวน 4 คนคือจีซู เจนนี่ โรเซ และลิซ่า พวกเธอมีรูปแบบเกี่ยวกับแนวคิดเกิร์ลครัชในเคป๊อปซึ่งพาสำรวจธีมความมั่นใจในตนเองและพลังของผู้หญิง อีกทั้งยังเป็นผู้นำที่มีอิทธิพลต่อกระแสเกาหลีและสามารถดึงดูดฐานแฟนคลับทั่วโลกได้อย่างกว้างขวาง ส่งผลให้สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ยกให้พวกเธอเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก BLACKPINK เปิดตัวในเดือนสิงหาคม 2016 พร้อมกับซิงเกิลอัลบั้ม Square One นำเสนอเพลงอย่าง Whistle และ Boombayah ที่สามารถขึ้นอันดับหนึ่งบน Gaon Digital Chart ของเกาหลีใต้ และ Billboard World Digital Song ตามลำดับ ต่อมาออกซิงเกิลอัลบั้ม Square ในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเพลง Playing with Fire กลายเป็นเพลงแรกของเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีที่ติดชาร์ต Canadian Hot 100 วงเริ่มมีชื่อเสียงระดับนานาชาติ หลังจากออกซิงเกิลตูดูตูดู 2018 ซึ่งเป็นเพลงแรกของศิลปินกลุ่มหญิงเกาหลีที่ติดชาร์ตซิงเกิลแห่งสหราชอาณาจักรและได้รับการรับรองในสหรัฐ มิวสิกวิดีโอนี้กลายเป็นวิดีโอแรกของศิลปินกลุ่มเกาหลีที่มียอดผู้ชมถึง 1 และ 2,000 ล้านครั้งบน YouTube และยังคงเป็นวิดีโอที่มียอดผู้ชมมากที่สุดของศิลปินกลุ่มเกาหลีจนถึงปัจจุบัน มิวสิกวิดีโอเพลง Kill This Love 2019 และ How You Like That 2020 เคยถูกบันทึกให้เป็นมิวสิกวิดีโอที่มียอดผู้ชมมากที่สุดใน 24 ชั่วโมงแรกและเพลงหลังถูกบันทึกในบันทึกสถิติโลกกินเนสถึง 5 รายการ